อ่ะเดินหน้ากันต่อค่ะเรื่องของ สมรสเท่าเทียมเพราะวันนี้อย่างที่หลายคนรู้ค่ะมันมีความเคลื่อนตัวแล้วว่าตกลงยังไงนะสมรสเท่าเทียมหรือพรบคู่ชีวิตก็น่าจะเป็นไปอย่างที่หลายๆคนคาดก็คือสมรสเท่าเทียมนั้นคงจะต้องเหมือนกับการพักไปก่อนนะคะแล้วก็เดินหน้าสำหรับพรบคู่ชีวิตด้วยอันนี้เป็นมติที่อาจจะมีการเสนอเข้าไปแล้วก็อย่างที่เราคุยกันมาอย่างยาวนานถึงวันนี้มันถึงวันที่มันเป็นวันที่เคาะแล้วนะคะพูดง่ายๆก็คงจะต้องเดินหน้าแบบนี้กับพรบคู่ชีวิตนะคะ
ครับผมนะก็เดี๋ยวดูกันต่อกันแล้วกันนะครับส่วนหลักการและเหตุผลว่าทำไมถึงผ่านหรือไม่ผ่านก็จริงๆคล้ายๆเดิมนะฮะเขาก็จะพูดถึงว่ามันจะมีเหตุผลของทางกฎหมายที่ไม่สอดรับกันอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจนะผมพูดตรงๆว่าฟังแล้วไม่เข้าใจ
อืม
นะครับเพราะฟังดูจากการที่คุยกับผู้รู้ในด้านอื่นๆจริงๆแล้วการเขียนพรบขึ้นมาใหม่หนึ่งฉบับคือพรบคู่ชีวิตกับการปรับของเดิม
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ผู้รู้บอกว่าปรับของเดิมง่ายกว่าแน่นอน นะครับแต่เป็นอันว่าณตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับก็ถ้าคือไม่ต้องท่าหรอกมันแน่นอนว่ายังคงมีการเดินหน้าเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่การเป็นสมรสเท่าเทียมนะครับเพราะคือไม่ได้บอกว่าทำตามเทรนด์นะแต่มันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องสู้กันต่อแต่ในเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่ามันมาเป็นพรบคู่ชีวิตจะรับหรือรับเดี๋ยวลองดูกันละกันและต่อให้มี ถ้าคุณไม่เห็นด้วยคุณก็ไม่ต้องใช้มัน
ค่ะ
ครับผมไม่ก็เหมือน
แต่เขาก็บอกว่า ค่ะ
อันเหมือนพี่อ้อยแต่งงานแล้วอ่ะเราจะจดทะเบียนสมรสหรือเปล่า
อืม
แล้วแต่เรานะ
แล้วแต่ ค่ะ
เพียงแต่มันเป็นสิทธิ์ที่เราควรมีทางเลือกในชีวิตครับผมพี่อ้อยเชิญเมื่อกี้จะพูดอะไรโทษที
ค่ะ นะคะปาจะบอกว่าทางพรบคู่ชีวิตเองเขาก็บอกว่าอ่ะโอเคแต่เสนอได้นะมีอันไหนที่ต้องการให้ปรับไม่ได้แปลว่าต้องยึดถืออันเนี้ยตลอดไปแต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันมีบางข้อที่มันควรจะปรับได้ต่อให้ยื่นเสนอไปแล้วก็ยังสามารถที่จะปรับได้อยู่ดีนะคะ
ครับผมนะก็จริงๆถ้าไม่อะไรมากก็ฟังดูละมุนละม่อมพอสมควรเขาก็รับฟังในมุมนี้นะฮะในมุมเท่าที่
ค่ะค่ะ
ในอีกด้านหนึ่ง ผมคิดว่าเขาก็รับฟังมากขึ้นมากในมุมของคนที่เข้าใจเท่านี้เข้าใจไหมถ้าเขาเข้าใจได้เท่านี้ก็ค่อยๆแง้มประตูบานนี้ไปเราอาจจะไม่ถึงขนาดบอกว่าเฮ้ยเปิดประตูเลยต้องเปิดสุดเลยซ้ายขวาอย่างเงี้ยอย่างน้อยเขาแง้มแล้วค่อยๆคุยกันกันละกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Green Morning Show.